ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทาง Suzuki เราเนี่ย ผลิตผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถ ที่จะเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะครับล่าสุดนี้เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาเรามีการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่มอเตอร์ไซค์ Eco คันแรกของเมืองไทยชื่อว่า suzuki nex ครับสำหรับ suzuki nex เนี่ยทำไมเราจึงเรียก suzuki nex ว่าเป็น Eco เพราะว่าด้วยเหตุผลหลักๆ 3-4 ประการด้วยกันนะอันดับแรกเนี่ย suzuki nex เนี่ยประหยัดน้ำมันมากที่สุด นะครับกว่ารถ automatic รุ่นใดๆที่มีอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ประหยัดถึง 56 กิโลเมตรต่อลิตรโดยเราได้ทำการทดสอบตามมาตรฐาน ECE 40 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมั่นว่าถ้าหากเรามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย suzuki nex เนี่ยจะสามารถประหยัดน้ำมันได้มากกว่านี้อีกนะครับ ลำดับที่2นะครับก็คือ suzuki nex เนี่ย ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ 6 นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานบังคับของเมืองไทยนะครับลำดับที่ 3 ก็คือ suzuki nex เนี่ยขับขี่ง่าย นะครับใครๆก็ขี่ได้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับเหมาะสำหรับ ไม่ว่าคนจะตัวเล็กตัวใหญ่สามารถขับขี่ nex ได้อย่างสบายลำดับที่ 4 ก็คือ suzuki nex เนี่ยคุ้มค่านะด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 38,900 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาแนะนำของเรานะครับ รวมความแล้วเนี่ย suzuki nex เราเรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ Eco แต่ความเป็น Eco ของ suzuki nex เนี่ยไม่ใช่บอกว่าเรียกว่าเป็น Eco แล้วก็มอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆจะเป็น Eco ได้หมดนะครับมาตรฐานการเป็น Eco ของ Suzuki นั้นเราดูที่ 1 ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีความคุ้มค่าน่าใช้นะครับด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 38,900 บาท Eco ของ Suzuki เนี่ยจึงต้องประกอบไปด้วยเทคโนโลยีก็คือ Leap Technology นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Suzuki Leap มาจากคำว่า LEAP นะครับ Leap Technology L ก็คือ Light แปลว่าน้ำหนักเบา นะครับส่วน E ก็คือ Efficient แปลว่ามีประสิทธิภาพมีสมรรถนะนะครับแล้วก็ P ก็คือ Powerful นะครับมีกำลังนะครับมีกำลังมีสมรรถนะที่ดีเยี่ยม เราตั้งเป้าไว้ว่า จะขาย suzuki nex เนี่ยเดือนละประมาณ 3,000 คัน 3,000 คันหรือปีละ 36,000 คัน ปัจจุบันนี้มอเตอร์ไซค์ที่เราเตรียมไว้ 3,000 กว่าคันในเบื้องต้นเนี่ยนะครับได้จำหน่ายออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้นะครับผมเชื่อมั่นว่านอกเหนือจาก ความประหยัดนะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับแล้วก็คุ้มค่าเนี่ย Suzuki nex เนี่ยจะยังให้อะไรต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ทำไมเราเรียก suzuki nex ว่าเป็น Eco Motorcycle Eco ในที่นี้นอกจากจะหมายถึงความประหยัด ความคุ้มค่า ซึ่งหมายถึง Economy นะครับ แล้วเนี่ยมันยังหมายถึง Ecology ซึ่งหมายถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บวกกับ เทคโนโลยีของ Suzuki นั่นก็คือเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่หมดจดเลยคือ Lift Technology นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถกล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า suzuki nex เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ Eco คันแรกของเมืองไทย